สวัสดีครับทุกคนที่มาติดตามกันนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง mhen เจ็ดแปดเก้า ครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบสองครับ ขอให้ทุกท่านแข็งแรง มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ เดี๋ยวเข้าเกมมามีการอัปเดตมาสองสามอย่างนะครับ คือหนึ่ง เยติ นี่ครับ ขอรี รถร้านค้ารีบไปซื้อกันนะครับ สองวันนี้ ที่ผมจะรีวิวของอันเนี้ย อันนี้ผมรีวิวหมัดไปแล้วผมจะได้ มารีวิวเกาะสวรรค์ใหม่ครับ ไม่เดียวครับวันนี้ อืม ผมต้องไปสำรวจก่อนตอนเนี้ย ตอนนี้ผมเร่งไปสำรวจที่ทางรถไฟมาแล้ว แต่จะสำรวจให้ทุกคนเห็นเลยนะครับ โดยการต้องเอายาไปเยอะ ผมเลยต้องเตรียมพาเคล่ามา ไม่จะสำรวจป้าเดียวก็ดีนะครับ ทีละเกาะเลยดีกว่าอัดทีละคลิปคลิปคลิปเอาไหมทุกคน เอาไหมครับทุกคน ผมจะไล่จากทางใต้ไปถึงทางเหนือไหม ทีละคลิปทีละเกาะเลยไหมทุกคน เอาไหมครับ เพราะวันนี้เขาแจกคริสตัลด้วย คือแบบจะมา อัดทีละคลิปให้จบๆเลยไหมครับทุกคน เอาไหม โหวตหนึ่งให้ผมทำหนึ่งคลิป โหวตสองให้ผมทำรวมคลิปอ่ะ ทุกคนสามารถโหวตความคิดเห็นมาเลยครับ เดี๋ยวผมไม่รวมเอง โอเคนะทุกคน เนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เกาะแรกที่ผมสำรวจคือ จะเป็นท่าเรือก่อนนะครับ นี่ท่าเรือ เพราะท่าเรือเป็นพื้นที่เยอะ มา โดดลงแล้วนะครับทุกคน นี่มีเจ้าคอม มีเจ้าของใหม่ด้วยนะเยติผมยังไม่รีวิว เยติผมยังไม่เคยรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวในคลิปหน้าทุกคน นะครับ วันนี้ผมจะเล่นทำคลิปทุกคลิปเลยครับ เกี่ยวกับเกาะสวรรค์นี้ จะได้ยอดวิวพุ่ง จะได้ยอดติดตามพุ่งครับไปไกลครับ ไม่เป้าหมายผมคือร้อยซับครับ ถ้าจะพุ่งเป็นหมื่นซับก็ยังดี มา มีคนมีคน ต่อสมมติไหนจะรีวิวไปด้วยเลยครับ รีวิวแล้วก็ฆ่าคนไปเรื่อยเลยครับ ต้องไล่ยิงคนนี้ด้วยนะครับทุกคน เพราะตอนนี้เขากำลังตอนนี้เขาคนส่วนใหญ่ตอนนี้เขาเล่นเกาะสวรรค์ใหม่ให้เพื่อได้คริสตัลนะครับทุกคน แล้วผมจะเล่นเอาคริสตัลมาเว้ย เพราะผมจะเก็บคริสตัลไว้ใช้ครับยามจำเป็นของผม มามา มาครับรีวิวเกาะ เกาะเทือกเขานะครับนี่เป็น อะไรของไม่รู้ตอนเนี้ย นะครับเดี๋ยวเรารีวิวข้างในก่อนนะครับข้างในจะเป็นห้องโถงนะทุกคน เป็นห้องโถงไว้เก็บพัสดุสินค้านะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับ นี่นี่ครับจะเป็นเกาะจะเป็นพัสดุข้างในนะทุกคนเกาะจะมีความละเอียดนิดนึงนะครับ นี่ เกาะจะมีความละเอียดนิดนึงครับนี่จะเป็นเกาะจะมีมี ตู้คอนเทนเนอร์เพียบเลยนะครับทุกคนนี่มีข้างในด้วยอืม ส่วนเราก็ไปดูข้างนอกกันครับมีกำแพง มีมียามเฝ้าสักคนไหมนะทุกคน ไม่น่าจะมีนะทุกคน ต้องรีวิวที่จุดเดียวก่อนนะครับพอดี พอดีเวลาผม อัดมันต้องอัดได้ผมต้องเอาให้มันได้ทั่วแมตช์นะครับ พยายามจะให้ทำได้อย่างนั้นครับแต่มันไม่ไหวครับ นี่ข้างในก็เป็นเหมือนกันอันเดิมนะครับ อืม แป๊บแป๊บผมขอไล่ยิงก่อนนะครับ ผมไม่มีผมไม่มีพังบี้นะครับขอโทษนะครับทุกคน ในห้องนี้เรามีแทงน้ำสองอันนะทุกคนตรงเกาะนี้ถ้าเรือส่งสินค้าครับทุกคน ผมไม่เกี่ยวอ่ะ มารีวิวเกาะอย่างเดียวทุกคนวันนี้ ยิงอยู่ได้เดี๋ยวผมยิงกลับแล้วนะผมเริ่ม ไป อืม หมดเรื่องครับมัน นี่จะมีเกาะจะมีภูเขาไว้ทุกคน ตรงนั้นจะเป็นเกาะจุดว่าชื่อว่าจุดยุทธศาสตร์นะทุกคน จะใช้รถในการสำรวจนะทุกคน จะเร็วกว่า นี่ นี่ครับจะเป็นเกาะนะทุกคนมีท่าเรือส่งสินค้า แล้วมีเรือบรรทุกด้วยนะทุกคนนี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับจะเรือบรรทุกแล้วมีเครนนะครับเครนตั้งนะครับทุกคน แบบเทปเอาไว้วอร์มตรงนี้นะครับ นี่เหลือแค่ครึ่งส่วนนะครับทุกคน นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนี่นี่ จะมีเรือบรรทุกอยู่ด้านหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะทุกคน ไปเข้าได้ด้วยสวย มาครับทุกคน มาสิ่งนี้ ไหนครับ เกาะสวรรค์ใหม่นี่เท่ระเบิดเลยแล้วผมชอบอ่ะ วิวจีทัศน์สวยใช้ได้ครับยอมรับ อืมนี่ครับ อุ้ยอุ้ยผมเกือบ อืม ขอแป๊บนึงนะทุกคนอย่าว่าไม่ได้ผมซ้ำสุกอะ คือมารีวิวเกาะครับ แล้วไม่อยากมาฆ่าเว้ยถ้าเกิดพวกนี้ไม่หาเรื่องย่อย่อแบบไม่ยิงครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่บังเอิญพวกนี้มันยิงผมเองนะ วันนี้ คือวันนี้สาวยิงใครวันที่หนึ่งนะทุกคน โอเคครับ ขอจบคลิปที่เท่านี้ขอบคุณที่มากดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ สวัสดีครับ